สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ วันนี้วันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองห้าหกแปด เนาะแม่เพ็ญกามาทักทายสบายดีกับ เอฟ ซี ทางช่อง วันนี้ก็เป็นวันศุกร์ ก็จะมีแนวทางฮานอยลาวพัฒนามาฝากมาตอน เอฟ ซี ทางช่องเด้อจ้าเนาะแต่ว่าคลิปนี้จะเป็นแนวทางฮานอยรวมของ หก สำนักด้วยกันก็คือของสี่เซียน ของอาจารย์ไสวแล้วก็พ่อเกรียงนะคะ ฝาก เอฟ ซี ทางช่อง กดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเนาะแม่เพนขอแจ้งเตือนภัยนะคะ พวกมิจฉาชีพนะคะ มาหลายรูปแบบเอาชื่อแม่เพนเอารูปเอาเสียงไปตั้งกลุ่มนะคะ หลอกลวงคนอื่น มีหลายคนที่โดนหลอกนะคะเฮ็ดจั่งใดได้เฮ็ดจั่งใดก็บ่ได้เนาะแจ้งความกะแล้วก็เขาเปลี่ยนแบบอันนั้นตลอดก็ตามบ่ได้เนาะเฮ็ดจั่งใดให้ เอฟ ซี ทางช่องระมัดระวังกันเด้อค่ะ F โดยเฉพาะ เอฟ ซี ทางช่องของพี่พหัสนะคะ หลายๆคนที่ไปตกเป็นเหยื่อของพวกมิจฉาชีพไปเบิ่งทางเพจ Facebook นะคะ เป็นของปลอมทุกๆเพจทุกๆ Facebook นะคะ ที่ว่าให้สแกน คิว อาร์ Code เข้ากลุ่ม ห้ามเด็ดขาดนะคะ เอฟ ซี ฝากบอกต่อๆกันด้วยเนาะเพราะว่ามันมีหลายแห้งค่ะสองสามมือมานี่ตั้งแต่มือเล็กออกมาค่ะ คนร้องทุกข์มาว่าเฮ็ดจั่งใดเฮ็ดจั่งใดล่ะแม่เพ็ญกับพี่พหัสก็ซอยบ่ได้เนาะเพราะว่าเราก็แจ้งเตือนไปทาง YouTube ตะทุกมื้อเนาะทุกมื้อเลยที่ว่าพี่พหัสเพิ่นแจ้งเตือนให้ตั้งแต่ใดมาเนาะว่าทางเพจ Facebook บ่มีนะคะบ่ได้ลงเด้อจ้าเนาะของจริงต้องทาง YouTube เท่านั้นเนาะต้องมีสติการจะหลงเชื่อผู้ใดต้องสอบถามเวลา เวลาเข้ากลุ่มไป คือบ่โทรมาถามก่อนเนาะค่ะ คือบ่ทักมาถามก่อน ว่าเรามีเบอร์อยู่เนาะ เขาเอาเบอร์เราไปขึ้นหน้าจออยู่นะคะ เอฟ ซี พวกมิจฉาชีพมันตัดต่อเอาคลิปเราไปแล้วมันก็เอาเบอร์เราไปขึ้นหน้าจอพร้อมเนาะ แล้วก็บัดนี้มันให้เข้ากลุ่มสแกน คิว อาร์ Code เข้ากลุ่ม เข้ากลุ่มแล้วแล้วมันก็ผู้ที่ซื้อกับมันถูกไปมันก็บล็อกถิ้มดีดออกจากกลุ่มมันเลยมันเฮ็ดบัดนี้มาค้นหาเบอร์มีเห็นเบอร์เราเนาะก็โทรมาหาเบอร์เราบาดนี้ เอฟ ซี ก็ได้เราก็บ่รู้แล้วเนาะผู้ใดที่อยู่ในกลุ่มแม่น้องคำแพงแล้วก็ผู้ใดที่อยู่ในกลุ่มเอ่ออยู่เอ่อที่ติดตามพี่พหัสทาง YouTube คงจะรู้เนาะคงจะรู้แล้ว แต่ว่าผู้ที่ติดตามทางเพจ Facebook หลายแฮงค่ะเนาะเป็นแสนเป็นสี่ห้าแสนคนพู้นเด้อที่ติดตามทางเพจ Facebook หั้นน่ะ บอกแล้วบอกอีกก็ยังนั่นเนาะสิ่งที่เราเว้าให้มันมันก็ไปตัดทิ้งมันก็เอาคลิปแต่ตอนที่เราบ่เว้าให้มันมันไปลงนะคะ เอฟ ซี อ่ะ แจ้งเตือนฝากบอกต่อๆกันด้วยเด้อจ้าเนาะ หรือแชร์คลิปนี้ไปหลายๆแน่คนจะได้เห็นกันนะคะ แชร์ออกไปทาง Facebook เด้อค่ะ เอฟ ซี เพื่อว่าคนอื่นเขาเบิ่งใน Facebook เขาจะเห็นพร้อมเนาะ มาค่ะเฮามาเข้าผลฮานอยของเฮาดีกว่าเมื่อวานนี้เนาะว่าทั้งหกสำนักจะเป็นจังใดมาเบิ่งนำกันค่ะ นอยพิเศษ เมื่อวานนี้บนออก ศูนย์ห้าแปด ล่างออก สามสี่ และฮานอยปกติบนออก ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ล่างออก หกหก แล้วก็นอย วี ไอ พี บนออก หกสามเจ็ด ล่างออก หนึ่งห้า เมื่อวานนี้ว่าจะซื้อเลขฮานอยปกติ ซื้ออยู่ สามสี่ คู่นะคะป้าเลขคือสิเบิ่นเบิ่นบ่ว่าซั่นมันต้องเบิ่นแล้วว่าซั่นบ่รูดเบิ่นค่ะ เอฟ ซี แม่เพ็ญงึดเจ้าของหลายบ่ซื้อเว้าคิดอยู่ๆคิดผู้เดียวแต่ว่า แต่ว่าบ่ซื้อนะคะ อันนี้แหละเนาะดวงคิดว่าเลขมันสิมาเบิ่นนะน้อยปกตินะว่าซั่นบ่ยอมรูดเบิ่นคันรูดเบิ่นได้บนได้ล่างเมื่อวานนี้โอ้ไปซื้อแต่จับคู่สี่คู่เนาะซื้อเลขเมื่อวานนี้บ่ถูกค่ะ เพราะว่าคิดอยู่ว่าเลขมันสิเบิ่นแต่ว่าบ่ซื้อเบิ่นนะคะอ่ะของเซียนอุดรวิ่งรูดหนึ่งกับสามมาทั้งสองตัวนะคะ ตัววิ่งตัวรูดจับคู่เข้าชุดรองสามสี่ตรงๆล่างของนอยพิเศษหนึ่งฮานอย ส่วนของพี่พหัสวิ่งรูดเด่นเจ็ดรองเก้ามาที่เจ็ดจับคู่บอเข่านะคะ ของเซียนโคราชแปดกับเก้ามาที่แปดตัวเด่นจับคู่บอเข่าเซียนเชียงใหม่เก้าเม็ดเดียวเมื่อวานนี้เก้าบอมาจักตัวเลยหลักร้อยก็บอมาเนาะของพ่อเกลียงวิ่งลูดเด่นเข้าสองตัว จับคู่เข้าชุดเน้นหนึ่งฮานอยมาที่ เอามันเมียนบ่ล่ะผิดด้วยเนี่ยเนาะหนึ่งห้าเออบ่ผิดดอกค่ะ <laughs> ตาลายว่าเลขบ่มีหนึ่งห้าหนึ่งห้าชุดเน้นเนาะล่างของฮานอย วี ไอ พี หนึ่งฮานอย <laughs> ไม่เพ่นก็ได้พอแห้งเลยเนาะอ่ะของอาจารย์สวัยวิ่งลูดมาตัวเด่นสามเมื่อวานนี้เพิ่นมาเลชอบเลขสามสามมาอ่าสองฮานอยนะคะนี่ค่ะจับคู่ให้เข้าที่สามสี่หรือว่าสี่สามล่างของฮานอยพิเศษหนึ่งฮานอยแล้วก็สามเจ็ดบนอ่านอย วี ไอ พี แล้วก็ห้าหนึ่งหนึ่งหรือว่าหนึ่งห้านอย วี ไอ พี เข้าสองฮานอยเด้งบนล่างนอย วี ไอ พี นะคะ มาเอาตัวเลขแนวทางของวันที่สิบแปดวันนี้กันเลยนะคะสำหรับของอาจารย์ไสววันนี้ฮานอยรวม วิ่งลูดบนล่างมาหกกับห้าจับคู่ชุดสองตัวหกศูนย์ หกสอง หกสาม หกสี่ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าสี่และห้าหก นะคะชุดกันมีสามหนึ่ง หกหนึ่ง สามศูนย์วันนี้อาจารย์ไสวยังชอบสามอยู่เหมือนเดิมนะคะชอบสามแม่แม่เพ็ญบ่ได้เขียนเลขชอบลงให้กับ เอฟ ซี ทั้งช่องเนาะเพิ่นว่าเพิ่นมักสามแม่เพ็ญกับวงกลมที่เลขติดสามให้กับ เอฟ ซี ทั้งช่องเลยนะคะก็คือหกสาม ห้าสาม สามหนึ่งและ สามศูนย์นั่นเองนะคะ ส่วนเมื่อวานเนาะของอาจารย์ไสวเข้าสองฮานอยเด้งบนล่างนอย วี ไอ พี วิ่งลูดมาทั้งตัวเด่นและตัวรอง สำหรับวันนี้วิ่งลูดให้มาเด่นหกกับห้าบนล่างนะคะจับคู่ชุดสองตัวหกศูนย์ หกสอง หกสาม หกสี่ ห้าศูนย์ ห้าสาม ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าหก ชุดกันสามหนึ่ง หกหนึ่งและสามศูนย์วันนี้อาจารย์ไสวชอบเลขสามตัวเดียวนะเด่นสามนะคะเพิ่นเลขชอบส่วนโตซะซะเนาะมักสาม ก็เลยวงกลมที่หกสาม ห้าสาม สามหนึ่งและสามศูนย์ให้นะคะ มาต่อที่ของพ่อเกรียง สำหรับของพ่อเกรียงวันนี้วิ่งลูดให้มาเด่นสี่ ห้า หกนะคะชุดเน้นสองตัวห้า หก ห้า เจ็ด แปด สอง แปด สาม เก้า สอง หก สองชุดรองสาม ห้ากับสี่ ห้า สำหรับเมื่อวานพ่อเกรียงทำผลงานออกมาได้หนึ่งฮานอยเนาะมาหนึ่งห้าตรงๆล่างของฮานอย วี ไอ พี ส่วนตัววิ่งตัวลูดมาสองตัววันนี้พ่อก็ให้วิ่งลูดเด่นมาที่สี่ ห้า หกชุดเน้นสองตัวห้า หก ห้า เจ็ด แปด สอง แปด สาม เก้า สอง หก สองและชุดรองสาม ห้ากับสี่ ห้าค่ะ แคปหน้าจอเด้อจ้ะ อ่ะแคปหน้าจอได้หรือยังไปต่อนะคะ มาต่อที่ของพี่พหัสนะคะวันนี้วิ่งลูดบนล่างให้มาเด่นสามรองหนึ่งจับคู่ชุดสองตัวมีสี่ชุดเหมือนเดิมเน้นสองคู่รองสองคู่ตัวเน้นก็คือสามสองกับสามแปดตัวรองก็คือหนึ่งสองกับหนึ่งแปดนะคะ ส่วนเมื่อวานจับคู่ให้บอเขานะคะ แต่ว่าวิ่งลูดมาตัวเด่นอยู่เนาะหนึ่งฮานอย มาฮานอย วี ไอ พี อันเก้าพัดจับใส่เก้าสามได้เจ็ดพัดจับใส่เจ็ดสามเนาะ สำหรับวันนี้ก็ให้มาวิ่งลูดเด่นสามรองหนึ่งจับคู่ชุดเน้นสามสองกับสามแปดชุดรองหนึ่งสองกับหนึ่งแปดนั่นเองค่ะ มาต่อที่ของเซียนอุดร วันนี้วิ่งลูดเด่นที่หกรองเจ็ดบนล่างจับคู่ชุดเน้น หกหนึ่งหกห้าชุดรองเจ็ดหนึ่งกับเจ็ดหกค่ะของเซียนอุดรค่ะ สี่คู่เหมือนเดิมเนาะอ่า ส่วนเมื่อวานเซียนอุดรจับคู่ให้เข้าหนึ่งฮานอยมาที่สามสี่ ของฮานอยพิเศษล่างนะคะส่วนตัววิ่งตัวรูดมาทั้งสองตัว สำหรับวันนี้วิ่งรูดบนล่างเด่นหกรองเจ็ดจับคู่ชุดเน้นหกหนึ่งหกห้าและก็ชุดรองเจ็ดหนึ่งกับเจ็ดหกนะคะแคปหน้าจอของพี่พหัสและเซียนอุดรก่อนนะคะ ได้กันหรือยังไปต่อเนาะ มาต่อที่ของเซียนโคราชวันนี้วิ่งลูดบนล่างเด่นหนึ่งรองศูนย์จับคู่ชุดเน้นมีหนึ่งหกหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดนะคะจับคู่ชุดเน้นมีหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดชุดรองศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดค่ะของเซียนโคราช เมื่อวานวิ่งลูดให้มาเข้าตัวเด่นแต่ว่าจับคู่บอเข่านะคะ วันนี้ก็เลยให้มาวิ่งลูดเด่นที่หนึ่งรองศูนย์จับคู่ชุดเน้นหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดชุดรองศูนย์ห้าศูนย์หกและศูนย์เจ็ดค่ะ อ่ะสุดท้ายมาปิดคลิปด้วยของเซียนเชียงใหม่ในคลิปนี้นะคะเซียนเชียงใหม่วิ่งลูดเด่นสามรองสี่ค่ะวันนี้จับคู่ให้ชุดเน้นสามสองสามแปดสามเก้าชุดรองสี่สองสี่แปดและสี่เก้าเน้นสามคู่รองสามคู่นะคะ เมื่อวานเซียนเชียงใหม่วิ่งลูดเด่นเก้าตัวเดียวบอมานะคะหลุดค่ะ มือนี่ไหมาสองตัวนะคะวิ่งลูดเด่นที่สามรองสี่จับคู่ชุดเน้นสามสองสามแปดสามเก้า ชุด รองสี่สองสี่แปดและสี่เก้าค่ะ แคปหน้าจอเด้อจ้ะ อ่า คลิปนี้แม่เพนก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทั้งช่องโชคโชคมันมาร่ำร่ำรวยรวยกันทุกท่านทุกคนทั้งผู้ให้และผู้รับจงมีสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บอย่าจนเด้อจ้ะ เฮงเฮงปังปังค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวไปต่อคลิปต่อไปแม่เพ็ญจะนำเสนอแนวทางลาวคักๆให้กับ เอฟ ซี ทั้งช่องเป็นคลิปเนาะที่สองของวันนี้